ยิ่งคุณได้ระลึกมั่นในบุญอย่างนี้ได้ ก็จะเป็นบุญหลายชั้นที่กระแสบุญหนุนส่ง โดยที่ไม่มีประมาณ เปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกคุณอ่ะ คุณซื้อมือถือมาทันสมัยแค่ไหน ใช้นานไปก็ตกรุ่น ใช้นานไปแบตก็เสื่อม ใช้นานไปจอก็แตก ใช้นานไปฟิล์มมันก็ลอก สุดท้ายคุณก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนฟิล์มใหม่ เปลี่ยนเคสใหม่ มันก็ยังได้เครื่องเดิม ที่มีโฉมใหม่ ใช้อีกระยะหนึ่งไปก็เก่า สุดท้ายพอเครื่องคุณไปไม่ไหว มันก็ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ แต่ซิมก็ซิมเดิมอะเนาะ เบอร์ก็เบอร์เดิมอะนะ เพราะมันผูกกับแอปพลิเคชัน ธนาคารผูกกับทุกสิ่งทุกอย่าง ซิมนั้นจึงเปรียบเหมือนกับดวงจิต ดวงจิตนั้นเก็บแอปดีคือเก็บแอปกุศล เก็บแอปบุญไปเยอะ ใช้ประโยชน์ได้มาก เก็บแอปขยะไว้เยอะก็เก็บข้อมูลขยะ เก็บไวรัส เก็บอะไรต่างๆ ไว้ก็เป็นบาป อยู่ในซิมเดิมฮะ สุดท้ายพอเปลี่ยนเครื่องใหม่ คุณได้เครื่องที่สุดยอดเลย แต่ข้างในถ้าเกิดมันเป็นโปรแกรมไวรัสไปเครื่องใหม่ก็เจ๊งได้เหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้นชีวิตของเราที่เวียนว่ายตายเกิดเกิดขึ้นในสังสารวัฏเราเปลี่ยนเครื่องคือชีวิตที่เป็นเรือนกายนะที่เป็นเครื่องมือถือนั้นเปลี่ยนมาไม่รู้กี่รุ่น แต่ซิมนั้นก็เป็นซิมเดิมๆเบอร์เดิมๆใช้อยู่อย่างนั้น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  เพราะเป็นเบอร์ที่ใครก็รู้จักเป็นเบอร์ที่ประทับด้วย ไอ ดี ของคุณ คุณทั้งหลาย ดังนั้นเราจะเลือกเก็บกระแสบุญหนุนส่งอย่างไรล่ะ เราจะเลือกเก็บแอปที่ดีอย่างไร คุณก็ต้องหมั่นเคลียร์เครื่องไง ไม่ใช่ใช้ไปโดยที่ไม่รู้จักเคลียร์เครื่อง ไม่เคยลบขยะ ไม่เคยลบ bug ไม่เคยลบ memory อะไร ใช้ไปใช้ไป ถ้าอย่างนั้นเครื่องก็จะอืดแล้วก็หน่วงฮะ ประสิทธิภาพในชีวิตคุณจึงหนัก เรียนรู้ธรรมะจึงเรียนรู้เพื่อละ เรียนรู้เพื่อละ เรียนธรรมะเพื่อวาง พระเจ้าจึงถอดรหัสมาชัดเจนหมดแล้วครับ แบกไปเต็มเครื่อง เครื่องก็เต็ม ถ่ายรูปไปสองรูปเครื่องก็เต็ม เมมมันเต็มไง เมมมันเต็มทำไงต้องอัปเกรดเมม อัปเกรดเมมทำยังไงล่ะ ก็สร้างชีวิตที่ดีขึ้นสิ ชีวิตที่ดีขึ้นมันเกิดขึ้นจากความคิดที่ดี คำพูดที่ดี และการกระทำที่ดี คำว่าดีคืออย่างไรล่ะ สิ่งที่ประกอบนั้นเกิดผลบวก บวกต่อใครล่ะ บวกต่อตนและคนอื่นครับ ทุกอย่างเป็นเหตุต้นผลกรรมทั้งหมดจึงเรียกว่าเหตุและปัจจัยสรรพสิ่งในจักรวาลนี้จึงไม่มีอะไรบังเอิญเลย เราท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงธรรมนี้อยู่นี่คือการถอดรหัสธรรมะให้ทันสมัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ณเวลานี้ และที่สำคัญคือผมได้แรงบันดาลใจมาจากหลวงปู่นะเนี่ย หลวงปู่ท่านเทศสอนสามเณรปลูกปัญญาท่านเล่าเรื่องชีวิตที่เป็นโทรศัพท์เป็นซิม เราถอดรหัสมาต่อยอดคิดขึ้นไปต่ออีก ให้ไปอีกหนึ่งเลเวล นี่คือวิธีการ เพราะฉะนั้นธรรมปัญญาจึงตื่นรู้และเบิกบานด้วยพลังงานบารมีอันสูงส่งเพราะเจตนานั้นสูงยิ่งครับ คุณทั้งหลายที่มีส่วนในการสนับสนุนเรา คุณจงปิติในนามของคฤหัสถ์ประกาศธรรมครับ